คุณสุริยนต์นะคะ เป็นผู้พิการทางสายตา จะสอบถามกรณีถูกทำร้ายร่างกาย คดีไม่คืบหน้าตั้งแต่ปี หกสอง แล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นอย่างไรคุณสุริยนต์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุริยนต์พิการทางสายตาข้างไหนคะหรือว่าทั้งสองข้าง
ครับ ครับผม ข้างขวาบอด แล้วก็ข้างซ้ายเลือนลางแทบมองไม่เห็นแล้วครับ
ข้างขวา อืมแล้วกรณีถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเหตุเกิดที่ไหนอย่างไรคะ
ที่ทางรถไฟครับที่อ่านั่งนั่งอยู่แล้วเขาก็มาตีทางอ่าท้ายทอยผมอะ
อืม
อ่าก้อนหินครับเอาก้อนหินครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตั้งแต่ปีหกสองเหรอฮะ
ครับผม
อืมมีการไปแจ้งความแล้ว
แจ้งความเรียบร้อยหมดเลยครับ
ที่ไหน
อะไรหมดเลย
ค่ะ
ครับ ผมผมสอบถามเพิ่มนิดได้ไหมครับ
ผมเคยโทรไปที่กระทรวงยุติธรรม กระทรวงยุติธรรมก็แนะนำให้ผมไปเข้าไป อ่าที่ยุติธรรมแหละครับ ได้ไปทำทะเบียนไป แล้วก็ไปทำไอ้อะไรอุทธรณ์นะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับคุณพี่ผมถามนิดนึงที่บอกว่าไปแจ้งความแล้วเนี่ยพี่รู้ตัวคนทำผิดไหม
ก็อยู่ใกล้ๆกันครับ
อ๋อรู้จักนะระบุตัวตนเลยว่าคนนี้เป็นคนทำร้ายนะครับ
ครับผม
อ่าก็คงเข้าเคสแรกแล้วคุณศุภรัตน์เราต้องไปดูที่สำนวนแล้วล่ะอย่างนี้อาจจะต้องเป็นภาระหน้าที่ของถ้าเป็นของทีมงานของเราจะพอช่วยได้ก็อาจจะต้องใช้จดเบอร์โทรสถานที่หรือพนักงานสอบสวนที่โรงพักไว้อาจต้องติดตามเพราะถ้ารู้ตัวตนเนี่ยครับมันก็ไม่ยากครับ
อืม อืม
ปัญหาคือว่าถ้าชัดเจนมีพยานยืนยันที่คุณพี่ก็บอกว่ามีคนมาตีเราข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับปัญหาต่อไปก็จะถามแบบว่าเรารู้ได้ไงว่าเป็นใคร
อืม
ถ้าเราเห็นก็โอเคถ้าเราไม่เห็นก็ใครเป็นพยาน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับหรือถ้าเราไม่รู้ตัวตนเนี่ยก็สามารถร้องทุกข์ได้นะก็มีบุคคลใดไม่ทราบมาทำร้ายร่างกายเราคราวนี้พนักงานสอบสวนก็มีหน้าที่ครับผม
คือนั่ง คืออย่างนี้ครับเอ่อนั่งคุยกันอยู่สี่คนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พวกเขา อ่าผมก็เดินไปแล้วก็ไป ไปเจอเขาพวกเขานั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วก็ผมจะเดินไปซื้อของ
อืม
พาหลานไปสองคน
อ๋อครับ
ไปซื้อของกินที่ร้านค้ามันก็เลยเดินผ่านตรงจุดนั้น
ครับ
อืม
ที่เขานั่งพอดีครับผม
แล้วก็เลยไปนั่ง นั่งคุยกันมันรู้จักกันคนรู้จักกันนะครับผม
โอเคคนรู้จักกันอยู่แล้วโอเคครับ
คนรู้จักกัน
ถ้าอย่างนี้ก็อยู่ที่ความคืบหน้าคดีอย่างเดียวครับ
อืม อืม
ก็อาจจะต้องช่วยกันติดตามนะครับ
คดีนี้ คืออย่างนี้ครับท่านครับคือ คดีนี้ผม ตำรวจครับตำรวจมาบ้านผมแล้ว มาให้ผมไป เอาแต่ให้ผมเซ็นแต่ผมเซ็นไม่ได้บอกมีแต่พิมพ์ลายมือ เมื่อสุดท้ายนี้ก็ เมื่ออาทิตย์ ต้นเดือนนะครับต้นเดือนพฤศจิกา ก็ตำรวจก็มาอีกมาถามว่าเอามันเป็นยังไงมันมันมันไม่เสร็จกันแล้วเหรอ ไอ้เรื่องเนี้ย เขาก็เลยมาทำอะไรไม่รู้แต่ไอ้เรื่องที่จะโดนนี่แหละโดนทำร้ายร่างกายมาแต่แรกๆเนี่ย เขาก็มาทำทำแล้วก็พิมพ์ลายมือผมไปเอาจบแล้วนะเขาอ่าเขาเอาขึ้นศาลไปแล้ว
ครับ
อ่าขึ้นศาลไปแล้วเขาศาลตัดสินแล้วจำคุกหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับสามพันบาทว่านั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปตอนไหน
อ๋อครับ คืออย่างนี้ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย ครับเขาไม่
ได้ครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ครับเขาทำร้ายร่างกายเราไม่ถึงขนาดเป็นอ่าไม่ไม่บาดไม่บาดเจ็บสาหัสก็เป็นการฟ้องแขวง
อืม
สลบเลยครับ
เขาเรียกว่าฟ้องคดี ครับก็เป็นฟ้อง
สลบเลยครับพี่ครับคุณครับ
ครับครับอันนี้ผมอธิบายนะ
ผมสลบเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวฟังก่อน
ถ้าเขาฟ้องอย่างนั้น
สลบเลยครับ
นะคะค่ะ
เนี่ยนะครับ
ก้อนหินทุบท้ายทอยผมไอ้สองคนนั้นเป็นพยานได้ผมสลบเขาก็เยา
สลบก็ถึงสลบก็เหมือนกันนะครับ
อะไร
ก็แสดงว่าคดีอาญานะครับที่
โจมหัวผมขึ้น
คุณพี่ครับแสดงว่าคดีอาญาที่คุณพี่แจ้งความพนักงานสอบสวนก็สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วผู้ต้องหาก็ถูกศาลลงโทษพิพากษาแต่ศาลให้รอการลงโทษของพี่สุริยนต์เนี่ยถ้าเกิดปีหกสองเนี่ยไปขอเงินจากคดีผู้เสียหายในคดีอาญาค่าทดแทนเนี่ยน่าจะขาดอายุความหนึ่งปีแล้วล่ะ นะครับมีอีกอย่างเดียวก็คือถ้าเกิดว่าพี่สุริยนต์อยากจะได้ค่าสินไหมทดแทนอาจจะต้องไปที่สำนักงานยุติอ่าอันนี้ครับกองทุนยุติธรรมครับที่กระทรวงแจ้งวัฒนะครับ นะครับที่กระทรวงยุติธรรมที่แจ้งวัฒนะให้ทนายความเนี่ยฟ้องคดีให้เพราะว่ามีการดำเนินคดีอาญาแล้วคดีอาญาจบแล้วว่าเขาทำร้ายเรานะครับพี่สุริยนต์ต้องไปให้ข้อมูลเขาว่าร้อยเวรนะรับแจ้งเป็นคดีอะไรและเอาประจำวันนั้นแหละครับเอาคำฟ้องที่ตำรวจบอกว่า ดำเนินคดีแล้วเนี่ยไปให้ยุติธรรมกองทุนยุติธรรมจัดทนายอาสาให้เพื่อฟ้องคดีให้พี่สุริยนต์ครับ